มวยรองแล้วไง วอเตอร์กอนซาเวสขอจัดหมัดทดสอบคางยอดมวยอย่างซุปเปอร์เล็ก สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ข่าวข่าวของวอเตอร์กอนซาเวสครับ คู่ชกของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในศึกวันแชมเปี้ยนชิพออกมาให้ข่าวนะครับ บอกว่าเมินถูกตราหน้าว่าเป็นมวยรองพกความมั่นใจเต็มกระเป๋า ขอจัดน็อกตัวเต็งเวิลด์กรังด์ปรีซุปเปอร์เล็กครับวอเตอร์กอนซาเวสครับมวยหนุ่มเลือดแซมบ้าวัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังฮึกเหิมเลยนะครับในตอนนี้ต้องการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศวันมวยไทยเวิลด์กรังด์ปรีรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์โดยครั้งนี้นะครับเจ้าตัวจะเผชิญหน้ากับหนึ่งในตัวเต็งชาวไทยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในศึกวันไฟท์ไนท์โดยวันนั้นนะครับจะมีคู่เอกเป็นอาเดรโนเจอกับดิมิเทรียสจอห์นสันครับซึ่งครั้งนี้นะครับจะถ่ายทอดสดช่วงไพรม์ไทม์ของอเมริกาซึ่งก็ตรงกับเวลาตอนเช้าของประเทศไทยครับประมาณ เจ็ดโมงเช้า นักมวยหมัดหนักชาวบราซิลนะครับทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในรอบแรกของการแข่งขันเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยสอยคู่แข่งอย่างโจชัวครูซนะครับร่วงไปกองแบบไม่พึ่งกรรมการเลยใช้เวลาเพียง สามสิบห้า วินาทีเท่านั้น นั่นจึงทำให้เขาลอยลำเข้ามาเจอกับซุปเปอร์เล็กในรอบนี้ แฟนหมัดมวยชาวไทยนะครับอาจจะจำวอเตอร์ได้ดีครับจากเมื่อครั้งที่เขาเคยประกบกับราชันมวยไทยรุ่นฟลายเวทอย่างรถถังจิตเมืองนนท์ซึ่งไฟต์นั้นนะครับเขาก็ทำให้เห็นว่ารถถังเนี่ยกินเขาไม่ได้ง่ายๆนะครับถือว่าเป็นตัวอันตรายอีกหนึ่งตัวเลยทีเดียว ปัจจุบันนะครับวอเตอร์รั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ ห้า ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทครับหากเทียบอันดับนับว่าเป็นรองซุปเปอร์เล็กที่นั่งแท่นผู้ท้าชิงเบอร์หนึ่งแต่ถึงอย่างนั้นนะครับวอเตอร์ก็ไม่ได้เกรงบารมียอดมวยชาวไทยเพราะการชนะน็อกเอาท์จากไฟต์ที่ผ่านมาทำให้เขามั่นใจว่ามีโอกาสคว้าแชมป์ได้เท่าๆกับคู่แข่งคนอื่นเช่นกัน ตัวเขาเองนะครับก็ได้พูดถึงซุปเปอร์เล็กบอกว่าผมรู้ดีว่าซุปเปอร์เล็กเป็นตัวเต็งเพราะเขาเป็นถึงแชมป์โลกมวยไทยและมีประสบการณ์วันมาก่อนผม แต่ผมไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรอกครับ ผมไม่คิดอะไรกับการเป็นมวยรอง แต่ที่ผมคิดคือทุกคนในเวิลด์กรังด์ปรีล้วนเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสคว้าเข็มขัดเงินเหมือนกันวอเตอร์เองก็ยอมรับในฝีมือของยอดมวยจากบุรีรัมย์นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเขาคิดว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ โดยครั้งนี้นะครับเขามองทะลุถึงจุดอ่อนของซุปเปอร์เล็ก และเขาเองจะใช้มันเป็นประโยชน์อย่างที่สุดในไฟต์นี้ซุปเปอร์เล็กเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยม เขาแข็งแกร่งและว่องไวไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขามีลูกเตะเป็นอาวุธที่ร้ายกาจที่สุด แต่จุดอ่อนของเขาคือเขายังประสานการชกกับการเตะไม่ดีนัก ผมคิดว่าคางของเขาก็อาจเป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนที่ผมสามารถใช้ประโยชน์ได้ เพราะไม่เคยมีใครที่โดนผมชกคางแล้วอยู่รอดปลอดภัยเลยนะครับ ในไฟต์ที่แล้วผมทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์ ผมคิดว่าผมจะเซอร์ไพรส์พวกเขาได้อีกในไฟต์นี้ ทุกคนจะได้ไม่สงสัยในความสามารถของผมอีกต่อไป ผมจะปิดเกมด้วยการน็อก ผมพร้อมเป็นแชมป์และคว้าเข็มขัดกลับบ้านครับ ติดตามชมวอเตอร์กอนซาเวสกับซุปเปอร์เล็กนะครับในศึกวันไฟท์ไนท์ซึ่งจะชกกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เริ่มรายการตอน เจ็ดโมงตรง ทุกท่านนะครับสามารถรับชมได้ทาง YouTube One Championship และก็ทาง เอ ไอ เอส Play นะครับ และนี่คือข่าวข่าวที่นำมาฝากครับ หวังว่าจะชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า เจอกันคลิปต่อไปครับ